พระพุทธรูปที่เห็นอยู่นะคะ คือพระอัลกานะนะคะ อยู่ที่ตำบลอากานะ อยู่ที่ตำบล อัลกานะ เมืองอนุราธปุระนะคะ ประเทศศรีลังกาค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้มีลักษณะที่แปลกกว่าพุทธรูปอื่นนะคะ คือพระหัตถ์ขวานะคะ จะยกขึ้นในท่าประทานพรนะคะ ส่วนพระหัตถ์ซ้ายนะคะ พระหัตถ์ซ้ายจะแตะที่พระอังสะคือไหล่นะคะ จีวรสลักเป็นริ้วงดงามอลังการมากนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงของประเทศศรีลังกานะคะ เดี๋ยวเราดูพุทธลักษณะของพระพุทธรูปใกล้ๆนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่เราไม่ค่อยได้ นะคะ ไม่ค่อยได้พบ ในประเทศไทยเท่าไหร่นะคะ
ก็บูชาดอกบัวกันก่อนนะครับนะท่านที่ยังไม่ได้ดอกบัวนะครับ ศรัทธานะครับนะ อยู่ที่ศรัทธานะครับนะนำดอกบัวมาแล้วแต่ศรัทธาของท่าน นะครับ ในโอกาสนี้นะครับปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว นะครับไม่มีบ่อยนะครับนะ นี่ก็ถือว่าพลานิสงส์มากมายทีเดียว นะครับที่ได้สามัคคีกันมานะครับนะ ที่แล้วก็บุญกุศลนั้นเรายิ่งเราได้ร่วมกัน มากเท่าใดยิ่งดี นะครับพลานิสงส์นี่จะมากเพิ่มพูน อันนี้นะครับถือว่าท่านเข้ามาในบริเวณสถานลานบุญแห่งนี้ นะนำดอกบัวแล้วแต่ศรัทธาของท่านนะครับ ก็จะมีพลานิสงส์มากมายทีเดียว นะครับเด็กนักเรียนนี่ก็มากันทุกวันเลยนะครับนะ ที่ก็นี่แหละเรียกว่าเด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า หนูน้อยๆนะครับนะ ก็ได้ เดินรอยตามนะครับผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาครูบาอาจารย์ นะครับได้ชี้แนะแนวทางในการปฏิบัตินะครับ จะได้มี